สิ่งที่น้องทุกคนต้องเจอในการเรียนเล่มหนึ่งถึงเล่มห้าของพี่ หรือเป็นทุกวิชาสิ่งที่น้องต้องเจอเนาะทุกคนเลยนะ ไม่ว่าคือคนสอบติดก็ต้องเจอ น้องต้องรู้ก่อนว่า เส้นทางระหว่างเล่มหนึ่งถึงเล่มห้าระหว่างต้นคอร์สจนจบคอร์สอะ มันไม่ได้สวยหรู มันไม่ได้แบบโหเป็นเส้นทางปูพรมแดงเราเดินหรือมีคนอุ้มเข้าไปส่งยันเส้นชัยยันการสอบติดไม่ใช่แบบนั้น ระหว่างทางเดินนะน้องรู้ไว้เลยนะ น้องจะต้องเจออุปสรรค เจอความท้าทาย เจอปัญหา มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้ว เออเจอโจทย์ที่ทำไม่ได้ เจอความยากของแต่ละบท เจอบทที่น้องเรียนไม่รู้เรื่อง เรียนแล้วลืม เรียนแล้วทำไม่ได้ ก็มันมันต้องเจอปัญหาพวกนี้ น้องรู้ไว้เลยว่าทุกคนที่อยู่ในเส้นทางการสอบติดอะน้องต้องเจอ แต่ทุกปัญหาไม่ว่าจะเรียนไม่รู้เรื่องเรียนไม่เข้าใจทำนู่นทำนี่ไม่ได้ มันมีทางแก้ มีทางออกเสมอ น้องอย่ายอมแพ้นะ มีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงลองทักมาหาพี่ได้ตลอด แล้วก็เวลาน้องเจออุปสรรคปัญหางานนู้นงานนี้ต่างๆมากมาย น้องจำคำนี้ไว้นะ มันไม่ใช่ความล้มเหลว ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่สำเร็จทำแล้วมันไม่เห็นผลนะ มันไม่ใช่ความล้มเหลว คือจริงๆเนี่ยความล้มเหลวมันมันไม่มีอยู่จริงเลย ความล้มเหลวอ่ะมันจะเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหม เกิดขึ้นตอนที่น้องล้มเลิกอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องยังลุยต่อยังเดินต่อในเส้นทางของการสอบติด ไม่ว่าน้องจะเดินช้าเดินเร็วไม่เกี่ยว แต่เรายังเดินเรายังเดินเรายังไปต่อเรายังไปต่อเรายังไปต่อ นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว นั่นเขาเรียกว่าน้องกำลังเข้าใกล้เส้นชัยของการสอบติดแล้ว